เลยแล้วกันปะจบ วันนี้เลยแล้วกันนะฮะ เออว่าไง
โอ้โอ้ไอเป้เป้สะท้อนเป้
อ๋อจะจะคุยในนี้เลยใช่ไหมโอเค
อ้าว
ได้
จะคุยห้องนี้หรือห้องข้างล่างนายก
อ๋อโอเค แป๊บนึงตะกี้ผมกำลังจะเขียนอะไรกันแล้วซีกูลมายังอ่ะ
นอนแล้วหรือเปล่า
น่าจะ น่าจะยังไม่นอนนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
จะมีเบอร์
น่าจะยังไม่นอน
เหมือนผมเคย
กูมีกู
เออโทรดิโทรดิ
กูกูเคยมีอยู่เดี๋ยวกูโทรหา
โทรเลย
อืมอืมอืม
แต่ใจเย็นเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ไวโอไงพี่ไวโอโทรหาพี่ไวโอก่อน
พี่ไวโอกูไม่มีเบอร์
ผมมีผมมีผมมี
เบอร์พี่ซีดอยู่ไหนวะ
แชทพี่ไวโออยู่ไหนไม่ได้ไม่ได้คุยกันนาน
โอ้โห เออแล้วแชทพี่ซีดกูคุยอย่างเยอะเลยแม่งเบอร์หายไปไหนวะเนี่ย
ให้เดี๋ยวซีพี่โทรให้
โอเค
อ๋อได้ได้พี่ได้ได้ครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เราคุยเรื่องอะไรกันอ่ะ
พอพ่อกู .a เมื่อวานมันมีปัญหาเรื่องนิดนึงก็คือมันเป็นเรื่องเดี๋ยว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 สรุปทีเดียวแหละเรามาครบทุกคนกัน
นั่นแหละเรื่องเรื่องมึงจะขึ้นเป็นนายกนะพี่ชัน ใช่
ประเทศบัตรซบกันนะ
เขากล้าเสี่ยงหรือเปล่าพี่โอ๊ตเขากล้าเสี่ยง หรือเปล่า
สูลู่มึงเนี่ย
สูรูเออ
น
นายสูรูอะนายสูรู
ซูรูต้องไอ้กุชชี่มาอย่างเงี้ยซูรูมึงอะ
ไอ้กูชี้มาให้นายปากแซบอ่ะ
นายปากแซบอ๋อพี่ชีนายปากแซบ
ใช่
เอ้ยนายกครับแล้ววันนี้คือสรุปก็คือไอ้นี่ยกเลิกแล้วเหรอ
ยกเลิกเลยมัน warp จัดมันเล่นไม่ได้เลย
โอ้มันตั้งแต่เมื่อวานเลยพี่
เออนั่นแหละคือ
โอ้ยเมื่อวาน
FiveM มันอัปเดตมาประมาณแบบสามสิบบรรทัดได้มั้งไม่รู้อัปเดตเหี้ยมันเยอะแยะเต็มไปหมดชิบหาย
เมื่อวานลงไฟฟ้าโคตร warp เลยพี่ผมจะบอกเลย แต่
เป็นนินจาเลยอะ
แต่ว่าแต่ว่ายังไงกันตำรวจก็แพ้อยู่ดีเพราะเมื่อวานตำรวจเล่นไม่ได้อยู่แล้ว
ไอ้ผม
แต่เมื่อวานโคตรมัน
อืม
เดี๋ยวพี่ไวโอมาผมโทรตามโทรตามแล้ว
อ๋อโอเค
แต่ปะ
โอเคได้
ผบแกรู้เรื่องไหม
หำน้อยหำน้อยหำน้อยเป็นชั้นผู้ใหญ่เนี่ยหำน้อย
ทำน้อยไปออกไปก่อนทำน้อยออกไปก่อน
พี่ผมขอถามหน่อยดิ
อืม
ว่าผมมีปัญหาพี่ แก้หน่อยได้ไหมอ่ะ
วอเหรอ
ใช่ มันไม่มีเสียงกึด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 น่ะ แล้วก็ มันไม่ launcher อ่ะ
ไม่มึงลง ที เอส ยังไงนะ ที เอส ไม่ลง ที เอส ป่ะไอ้
ผมลงสองอันเลยพี่แบงค์ส่งให้สองผมสองอันผมก็เลยลงหมดเลยอ่ะพี่
วงไหนวงแคสเปล่าใช่วงแคสเปล่า
ไม่ไม่ The Fool The Fool
อ๋อ
แก้หน่อยนะ แก้หน่อยนะ
ปวดหัว
ไปแล้วครับ
อันนี้เป็นประโยคขอร้องหรือว่าประโยคคำสั่งไว้
โอเคครับยกเลิกครับ นอนครับ นอนได้ครับ ไปแล้วครับ
อืมเราดู เอ็ม วี ต่อไปอยู่นะหำน้อย
อ๋อ ว้าวผมน้อยชิบหายเลยอ่ะ
เออ เขาอยู่กับเรามานานต้อง
ขาดใครอ่ะป๊อปไอพี่ป๊อปอ่ะไปไหน
เออว่ะ
ไป
ป๊อปไปกับเมีย
เออพี่ป๊อปไปธุระนี่หว่าเออ
ไปธุระกับเมีย
โอลิฟ
เมียคนไหนวะ นั่นดิ
โอลิฟกูก็เห็นอยู่ในเมืองอยู่เลยนะ
เอาเอาอะ
เอา
เอาเอาไอ้สัส
ถามมาแหละว่าคนไหน
บอกว่าเกมจริงด้วยป๊อปอาย
ไอ้ยี่แตกของจริงไอ้ป๊อปแตกของจริง
เลยครับ
แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดียัง
อ้าวพี่โอดีพี่
โดนโทษตาม
นี่ไงขอบอกคนใหม่แล้วมาแล้ว
เกินเกิน
สวัสดีครับท่านผบสวัสดีครับ
เอาไงจะเอาเลย
ไม่
หรือว่าต้องเอาป๊อปอายอีกหรือไง
ก่อนนะ
ป๊อปอายไม่ว่างพี่ป๊อปอายไม่ว่างครับ
ไม่มีใครอีกปะเรื่องใหญ่มีปะไอ้มอร์แกนอยู่ปะเอามาแล้วใช่ไหมมอร์แกนมาแล้ว
พี่ซีเนี่ย
พี่ซิพี่ซิมาแล้ว
อ๋อพี่ซีมาแล้วก็น่าจะหมดแล้วมั้ง
อ่าโอเค
พี่คานอต
ที่เหลือก็จ่าหมดแล้ว
พี่คานอตแกจะว่างปะ
อ่ะโอเคก็คือเนื่องจากสภาพจิตใจของผบตอนนี้ค่อนข้างมีปัญหานะในในจุดที่ผมคิดนะครับแล้วก็ผมอยากลดบทบาทในการตัดสินใจของโรมิโอไปก่อนแต่เรื่องของการในเรื่องของ gameplay ใน ไอ ซี เนี่ยก็จะเป็นผบตามปกตินั่นแหละแต่ก็คือเรื่องหลังจากนี้ผมรู้สึกว่าตอนนี้โรมิโอมันแบกรับภาระของความรู้สึกมากเกินไปจนบางทีมันก็เริ่มแยกแยะไม่ได้แล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยเข้าเมืองเลยมันเป็นเพราะว่ามันไม่อยากจะเข้ามาตัดสินใจหรือว่าเข้ามาเจออะไรพวกนี้แหละโดยที่ผมเนี่ยจะให้ทุกๆคนเนี่ยที่เป็นตำรวจเนี่ยแล้วก็ชั้นผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยบอกกับ ลูกน้องทุกคนนะว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับห้ามไปถึงโรมิโอเด็ดขาดให้เป็นสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจของพวกคุณทั้งหมด แต่เดี๋ยวผมจะมีเลือกสามป้อมปราการอันนี้ผมตั้งชื่อให้เลยนะก็คือสามป้อมปราการที่จะเป็นเฮดใหญ่ในในเรื่องของการรักษาการของ การตัดสินใจของโรมิโอเบื้องต้นไปก่อนก็คือ สามคนผมจะเลือกมาสามคนแต่ก็จะมีเฮดใหญ่แค่คนเดียวแล้วก็อีกสองคนเป็นคนดูแลเป็นเป็นผู้ช่วยไปละกันโอเคคนที่ผมจะเลือกก็คือผมจะคิดจากหลายๆอย่างนะสิ่งที่ผมคิดก็คือหนึ่งก็คือการเข้าเมืองช่วงนี้ก็คือเข้าเมืองบ่อยแล้วก็สองก็คือมีการตัดสินใจที่ดีแล้วก็ควบคุมคนได้ดีนะอันนี้คือในมุมมองผมเท่านั้นนะครับแล้วก็ แล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องยศใน ไอ ซี นะครับผมไม่อยากให้ให้แบบว่าคิดว่าเฮ้ยกูเป็นรองผบนะเว้ยทำไมกูไม่เป็นกูไม่ได้เป็นอะไรอย่างนี้อันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะแล้วก็
ครับ
อืมนั่นแหละคือคนที่เป็นเฮดใหญ่เนี่ย ป้อมปราการคนแรกเนี่ย ผมจะให้เป็น ซีกูดนะครับเป็นป้อมปราการหลักในการตัดสินใจแล้วก็ ตัดสินใจเด็ดขาดเหมือนอย่างที่โรมิโอตัดสินใจเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเคารพในการตัดสินใจของซีกู๊ดด้วยนะครับ แล้วก็ มีคนเป็นป้อมปราการคนที่สองก็คือเป็นดีนายนะครับ ก็คือจะให้ดีนายเนี่ยเป็นผู้ช่วยในการตัดสินใจหลังจากที่ซีกู๊ดไม่อยู่นะครับ เรื่องหลาย ๆ อย่างเคสหลาย ๆ อย่าง ก็คือจะมีอำนาจในการตัดสินใจเทียบเท่ากับซีกู๊ดนะครับ ก็คือจะถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าพวกคุณเห็นตรงกันเกินกว่าสองเนี่ย ก็เป็นไปตามนั้นเลย แต่ถ้าสมมติสมมติซีกู๊ดมี ความคิดเห็นที่แตกต่างกับดีนายเนี่ย ก็จะให้เป็นคนที่สามในการตัดสินก็คือเป็นโหวตสามเสียงเอาแล้วกันนะ โอเค แล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นป๊อปอายนะครับ ในการตัดสินใจ ทั้งหมดนะครับ ทั้งสามคนนี้ก็คือ ผมยกหน้าที่ในการตัดสินใจของผบเนี่ยให้กับสามคนนี้โดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ ขอฝาก กรมตำรวจประชารัฐไว้ในสามคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ช่วยผมทีจะได้ผบเนี่ยมันจะได้ เบาในการเล่นของ roleplay มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เท่านั้นแหละ คือหลาย ๆ คนไม่ต้องเสียใจนะเว้ย คือผมไม่ได้มองเรื่องของการ ของยศหรือว่าคนที่อยู่มานานนะ แต่ก็คือผมอยากให้ เพราะว่ามันหลาย ๆ คนเนี่ยที่ผมเลือกเนี่ย คือผมรู้สึกว่าความสม่ำเสมอในการที่ทำงานหรือว่าเข้าเมืองบ่อย ๆ เนี่ย ผมอยากได้คนที่ต่อให้เราเก่งขนาดไหน เข้าใจป่ะแต่คือ ถ้าเราอยู่กับมันนานๆเนี่ย เราก็จะเข้าใจมันยิ่งมากยิ่งขึ้น เข้าใจที่ผมพูดใช่ปะผมเลยอยากจะเลือกคนที่อยู่ในเมืองค่อนข้างสม่ำเสมอ
อ่าครับ
แล้วก็ค่อนข้างนาน แล้วก็ มีการตัดสินใจที่ดี แล้วก็การควบคุมคนหมู่มากได้ดี ก็คือที่ผมคิดไว้นะก็คือสามคนนี้แหละ ก็คือนั่นแหละ เป็นไปตามนั้นแล้วกัน แล้วก็ถ้ามีเรื่องปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าสามคนนี้คิดไม่ตก ก็ส่งเรื่องมาหาผมได้ตามปกตินะครับ
ดีแล้วครับ ดีแล้วดีแล้ว
โอเคครับ
สวยงามพี่
อืม
โอเคก็คือจะก็ก็คือจะเป็นสามคนนี้แหละสามคนนี้แหละ
สวยงามนายกสวยงามสวยงาม
ก็
สวยสวยเฉียบ
เยี่ยมดีเยี่ยม
เยี่ยม
<laughs>
<chuckles> Very good
ใครใคร
ก็ก็ก็ลองดูแล้วกัน แต่ก็คือเรื่องของเรื่องของอำนาจในในแต่ละฝ่ายก็คือ เอฟ บี ไอ หรือ ดี โอ เอ อะไรเงี้ยก็เป็นไปตามปกตินะครับ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องเคสใหญ่อะไรก็แล้วแต่ที่มันมี feedback มาถึงกรมตำรวจอะไรเงี้ยจะเลก็ยังให้เป็นตีวาเหมือนเดิมนะ หรือว่ามีใคร อีกก็อันนี้ผมก็ไม่รู้แหละ แต่ก็คือถ้ามันเป็นเรื่องของการตัดสินใจเนี่ย ก็ต้องผ่านสามคนนี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะ
สองแปดครับ
โอเคโอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับทุกคน
แค่เนี้ยพี่
ขอบคุณครับ
ก็มีเท่านี้แหละไม่มีอะไรหรอก
พอ โอเค
โอเคครับพี่
<chuckles>
โอเค
ก็คือเดี๋ยวให้เป็นซีดกู๊ดดีนายป๊อปอายเป็นคนตัดสินใจ
ดีครับ
อย่าย้ำอย่า
ใช่
ใช่ <chuckles>
ย้ำ
กูชอบกูชอบคำตัดสินนี้กูชอบ กูชอบคำสั่งนี้
นั่นแหละก็ไม่รักษาการไงสามป้อมปราการไงผมตั้งให้เลยเออนั่นแหละจนจนกว่าโรมิโอจะมีสภาพจิตใจที่ปกติอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
เลือกเลยใครไป
ฟังอีกรอบก็คือตอนนี้เดวิด
พอแล้ว
เดี๋ยวจะมีซีกู๊ดดีนายป๊อปอายนะเดวิด
ตามลำดับตามลำดับ
ใช่เป็นสามป้อมปราการใหญ่
คุณซีกู๊ดคือใหญ่สุดใช่ใช่
พี่ซีกู๊ดจะเป็นคนใหญ่ส่วนถ้าพี่ซีกู๊ดทำงานแบบตัดสินใจไม่เห็นการก็จะพี่ดีนายคน
ดีนายกับป๊อปอายมา
ใช่
นายเนาะ
อืม
เน้นนะเน้นนะลำดับแรกคือซิดพี่ซีกู๊ดนะครับลำดับที่สองดีนายครับ
ใช่
ลำดับที่สามคือป๊อปอายครับยินดีกับพวกเขาด้วยเราตบมือให้กับพวกเขาหน่อยเร็วโอเค
ยินดีด้วยครับ
นี่คือเรื่องดีใช่ไหม
เรื่องดี ดีนายกเรื่องดี
เรื่องดี
โอโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาชุดชุดแต่งกายให้พรุ่งนี้
เดี๋ยวลูกมีคุณแต่งกายด้วย มีชุดแต่งกายด้วย
ชุดว่า
ชุดชุดประจำตำแหน่งป้อมปราการไงโถต้องโก้นิดนึงโถ
เออเอาว่ะ
สีขาวป่ะสีขาวป่ะ
เอาว่ะ
พลเรือเอกป่ะ
สีขาวพลเรือเอกไหม
เออ
สมบัติด้วยเหรอ ฉันเอาไปทิ้งไว้ในทะเลหมดแล้วอ่ะ ตามหากันเองเลย
โอเคโอเคก็วันนี้ก็ วันนี้ใช่ไหมครับ
ว่าเป็นข่าวดีเป็นข่าวดี
ไม่มีอะไรแล้ว
โอเค
ถ้ามีปัญหาอะไรอยากเอางี้แล้วกันแล้วก็ถ้าเรื่องไปถึงโรมิโอเมื่อไหร่เนี่ยคนนั้นมีความผิดนะครับ
คนนั้น
ได้ครับได้
นั่นแหละนั่นแหละ
ได้ครับ
ก็จะตัดสินลงโทษใน ไอ ซี นะครับถ้ามีเรื่องไปถึงโรมิโอเมื่อไหร่สักนิดเลยนะก็คือไม่ต้องไปปรึกษาเลยยกเว้นสารทุกข์สุขดิบหรือว่าคุยกันปกตินะครับ
ได้ได้เดี๋ยวผมบล็อกดิสผบไปเลย
เอาสงสัยอ่ะ
ครับ
นายก
ครับ
เอาสงสัยอ่ะแบบว่าทำไมเงียบไป ไม่มีอะไรปรึกษาผมเลยอะไรเงี้ย
ไม่ไม่โรมิโอเขารู้อยู่แล้วเรื่องเนี้ย
อ๋อ
เมื่อวานเมื่อวานผมคุยกันเรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเคครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็ให้มันพักไปก่อนหรือถ้ามันแบบอยากมาจับเคสเล่นๆก็คือเห็นก็เห็นเป็นผบตามปกตินั่นแหละครับ
ผมว่าจากจับเคสน่าจะได้น่าจะได้จับผบอ่ะผมดูแล้ว
เมื่อคืนผบเข้าปุ๊บแตกปุ๊บ
ทำไมนับวันมันยิ่งเหมือนวันพีคกับทุกทีวะ
นั่นแหละอย่าไปยืมนาฬิกาเพื่อนล่ะป้อมอ่ะ
เออเออไอ้สาม สามป้อมวะ
มีใครจะไปมีใครจะไปช่วยเดนายปลูกต้นไม้อะไรปะ ลงไปสัมผัสเผื่อแบบจะได้เจอตัวจริงๆจะได้รู้ว่าเดนายน่ารักอะไรเงี้ย
น่ารักดีน่ารักดี
ชัดเจน
นั่นแหละนั่นแหละไม่มีอะไรแล้ว